ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ พบกันที่นี่เป็นประจำนะคะ รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะมาว่าด้วยกันเรื่องของคำในภาษาอังกฤษที่สะกดคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็จะออกเสียงคล้ายๆกันด้วยนะทำให้เราสับสนกันในบางครั้งนะคะ แต่ว่าความหมายมันก็จะแตกต่างกันนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งใจแล้วก็แยกให้ออก แล้วก็ใช้คำเหล่านี้ให้ถูกต้องนะคะคำแรกเลยสะกดต่างกันนิดเดียวเองค่ะ คำว่า personnel กับคำว่า personal สองคำนะคะ คู่แรกเลย personnel แล้วก็คำว่า personal มาเริ่มกันที่คำว่า personal แล้วกัน P E R S O N A L personal คำนี้เนี่ยนะคะ ก็หมายถึงส่วนตัวหรือว่าด้วยตัวเองค่ะ อย่างเช่น a personal story เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับส่วนตัวของเราเนี่ยนะคะ ส่วนคำว่า personnel เติม n เข้าไปอีกหนึ่งตัว แล้วก็เปลี่ยนนะคะ เป็นตัว e ด้วย P E R S O N N E L หมายถึงพนักงานบริษัทหรือว่าเจ้าหน้าที่ค่ะ ซึ่งมีความหมายคนละอย่างเลยนะ personal ใช้เป็นคำขยายคำนามนะคะ หรือว่า adjective นั่นเอง ส่วน personnel personnel เนี่ยเป็นคำนามนะคะ แปลว่าพนักงานค่ะ คำต่อมานะคะ farther farther further to go farther or further มันต่างกันยังไงนะ อีกคำหนึ่งที่ไม่ใช่แค่คนไทยนั่นแหละค่ะ แต่ชาวต่างชาติที่เขาเป็นเจ้าของภาษาเนี่ย ก็แอบเกาหัวอยู่บ้างเหมือนกัน F A R T H E R farther farther ออกเสียงเหมือนคุณพ่อเลยนะคะ คำนี้เนี่ยจะแปลว่าไกลออกไปอีก ไกลกว่านะคะ ซึ่งใช้หมายถึงระยะทางที่ไกลออกไป I cannot walk any farther เดินไม่ไหวแล้ว จะเดินต่อไปอีกเนี่ยไม่ไหวแล้วนะคะ ส่วน further F U R T H E R จะแปลว่า กว้างกว่า เพิ่มเติม หรือว่ามากขึ้นขยายออกไปนะคะ ซึ่งใช้กันกับการกระทำเหตุการณ์หรือว่าสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้น ตัวอย่างค่ะ Do you have anything further to say? คุณมีอะไรเพิ่มเติมที่จะพูดที่จะกล่าวออกมาไหม วันนี้ก็จะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ True Visions Group แล้วก็ CT Bright Holdings ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามรายการนะคะ อย่าลืมนะว่าดูย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ของเราหรือว่า YouTube ก็ได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ